เล่ามาเป็นเมียซ้อนก็ไม่ใหญ่เอ้ย โอ้ย คิดฮอดเล่าเด้ไปอยู่ใส่น้อเดี๋ยวย่ำเศร้าเด้
จมหยังน้อย่าพอเศรษฐีเอ้ย คนตายไปแล้วบ่มีฟื้นตื่นขึ้นมาได้ดอก อย่าไปหมองมนเศร้าสิทำให้บ่สบาย เพิ่นว่าเฮ่ห้นให้นำคนตายมันไร้ประโยชน์
เอ้ย
ให้นบวงจีบจียังสิได้สดแกงดอกย่าพอเศรษฐีเศร้าคิดทุกข์คิดยากซา
โอ้มันเป็นจังสันดอกว่าตีแม่เต่าท้องเอ้ย
ผู้ขา
คอยกะว่าจังสันละแม่ท้องเอ้ย บ้าแม่ท้อง
จ้า
ให้คอยถามเจ้าจักหน่อยแน่เปียง
ถามจักหลายก็ถามโลดย่าพอเศรษฐี
ที่ถามว่าเจ้านี่ห่างลูกห่างผัวมาโดนแล้ว มาอยู่นี่จักปีแล้วก็แม่ท้องเอ้ย
10 ปีแล้วผู้ขา
เบ้าอยู่นี่นั่น10 ปีมานี่
แมน
เจ้าคือตอนเนาะแต่แน่จักหน่อยบ่
ย่าพอก็ได้
เป็นอย่างเดียวนี้
สิมาเว้าอีหยังจังสีพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านโน่นตาเสียนนี่ คันได้ยินเฮาเว้าได้ยินเฮาว่านี่เขาสิเว้าพื้นเว้าขวัญย่าพอเศรษฐีเด้ย่าพอ
ว้าก็จะมาเว้าเพื่อนจะได้เดียวนี้
เอาเว้าพื้นแต่ตอนนั่งอยู่นี่มีแต่ปากเป็น
ซุ่มเนี่ย โอ้ยก็จะเอาไปเว้าพื้นอยู่วัดเด้อล่ะเนาะ
ก็นั่นแล้วย่านเขาเว้าพื้น
โอ้ย โอ้ยแม่ท้องเอ้ย
จ้า
มันบ่เปลี่ยนหยังดอกน้ำเดืองคนเว้าพื้น
ทุกข่า
หรือว่าเจ้าห่วงเครือกกเครือเขา หรือเครือเดิมสันเก่าอยู่บ่
ทุกข่า
หากเธอมีคนเอาหากเธอมีผู้อยากได้ตนเจ้าสิว่าใดล่ะแม่ท้องเอ้ย
เอาผู้ใดสิเอาผู้ข่าผู้ใดสิมักผู้ข่าเดี๋ยวนี้ย่าพอเศรษฐี
เอ้ย
ผู้ใด
เว้าอยู่นี่นั่น
ผู้ใดสิมักผู้ใดสิเอาผู้ข่า
โอ้ยกับผู้ซื้อค่ำนี่แล้ว
ผู้ใดวะเถาะ
ค่ำแม่
คำใดเดี๋ยวนี้
เอาค่ำบั้นนนตันเสียนนี่ไม่พูดเดี่ยวเด้เดี๋ยวนี้
เอาเนี่ยพอเศรษฐีเนี่ย
ก็เฮ้านี่ล่ะ
เอาเนี่ยพอเศรษฐีสิมักผู้ขาเศรษฐีเดี๋ยวนี้
กับพี่นี่ละมักน้อง
ปาด พี่นี่แหละฮักน้องพะนะ
เอ้ย
โอ้ยคนเชียงเคยลุกยาวเลยไม่ใหญ่เอ้ย โอ้
เอา
เอาเว้าจังเว้านี่ย่าพอนี่มักผู้ขาอีหลีวัดตี
มักตัวเนาะ
มักตะเหิง
มักแต่4-5 ปีมาแล้วแต่เฒ่าย่ายนั่นแล้วบ่ตายจักเทีย
ตี โอ้ย
เว่าอยู่นี่แล้วตายลงก่อนแล้วได้โอกาสจะได้เดี๋ยวนี้
ห่วย ให้ผู้ขาพลิก
เอามันจะลุกเฮ็ดหยัง
ปวดขา
ปวดขา
จ้า
โอ้ลูกหาทา
อายุขาทามหาพอเศรษฐีนี่แหละ
เอ
หันหน้ามาเธอ
เอ้ย
เอาเขาก็อยากหูความในใจเนาะ มักอีหลีติเดียวนี่
เอาเว้าจังเว้านี่มีเพลงสิร้องสู่ฟังอยู่เด้
เอาเพลงหยังเพลงหยัง
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า กะหลงมัวเมาหำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจอง ย่านแต่น้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย
โอ
มัก้อายบ่
ปาดเขาสิบ่ว่าเอาเมียเด็กน้อยติ
อ้าวเว้าอยู่นี่เฮาก็ห่างกันบ่จักปีได้ล่ะแม่ตอง
ติโอเอาสิซะ
เออ
คันว่าย่าพอเศรษฐีมักหักผู้ขาอีหลีเนาะ
เออ
ผู้ขาเกิดได้ใหญ่มาแต่น้อยเท่าใหญ่นี่ย่าพอเศรษฐี
เป็ดจะได้แม่ท้องเอ้ย
บ่เคยได้ใส่สร้อยข้อทองคำน้ำเขาจักเสียนเลย
โอ่ง
คันว่าย่าพอมักย่าพอหักอีหลี
เออ
ซื้อสร้อยให้ผู้ขาใส่จักเส้นแน่
มันสิไปยากที่แม่ท้องเอ้ยภาษาท่องเสร็จละ 38,350 บาทมื้อเนี่ย
เอา คันคนรวยกับว่าปาษาละคนทุกข์กับว่าปาษาละปาเดิดพูดแล้ว
โอ้ยบ่ภาษาสำหรับเศรษฐีคำ
ซื้อให้เส้นซ้ำไหนเอาขันมักขันหักอีหลีนั่น
เอาเศษละบาทเศษซับนี่ได้บ่นี่ เศษละบาท2 บาทนี่แหม่
อุ้ยมันน้อยโพด
น้อยโพด
แมน
เอาเท่าไหร่มันก็สิสมแม่ท้องเอ้ย
นี่ผู้ขามักซ้ำนี่
ซ้ำใดซ้ำอยู่
ซ้ำเสาเต้นเนี่ย
โอ้ว่ามันยุดปาด
โอ
ว่ามันจีใส่ข้อแม่ใหญ่อยู่
้ บอ ผู้ขามักเสียนซ้ำเสาเต้นนี่แหม่
เสาเต้น
จ้า
โอ้เจ้าสิเอาอีหลีติ
เอาอีหลี
โอ้ยคันเอาอีหลีซื้อให้ได้คือเก่า
โอ
ได้
้
สอยข้อแล้วเอาอีหยังอีก
เอาก็อยากได้ตุ่มหูตัวเนาะ
ตุ้มหัว
เอาเป็นวงเด้อ
เป็นวงวัตี
เป็นวงซ้ำใดน้อที่ซื้อให้
นี่ซ้ำฟ้าอัน
โอ้ยบ่
กวดจะมองนี่บ่ได้ตี
เศร้าเศร้าเศร้า
มันเป็นหยัง
เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านเป็นคนมั่งคนมีปานนั้นสิมาซื้อสร้อยเส้น อันตุ่มหัววงซ้ำนี่บ่สมดอกผู้ขาว่าบ่สมเศรษฐี
เอาซ้ำใดแม่ท้องเอ้ย
ซ้ำนั่น
ใส่
เออนั่น
สะพัดล้มเนี่ย
เออ
ปาดโต
ซ้ำตะเกียงพัดลมนี่แหล้ว
โอ้
<laughs> ซื้อให้บ่
โอ้ยได้อยู่จ้า
โอ้แสดงว่าเราหักเนาะอีแม่เนาะ
เออ
เราจังซื้อให้
หักตัวเนาะ
สร้อยก็ได้แล้ว
เออ
ตุ้มหูผู้ขาก็ซื้อให้แล้ว
เออ
บัดนี้คนแต่งงานกันต้องมีแหวนหมั้น
มีตัวเนาะ
สิซื้อให้จักวงเอา
เอาเว้าอยู่นี่ก็วงเดียวใส่นิ้วนั่งข้างซ้ายเดียวละเนาะเนี่ย
โอ้ ยเป็นเศรษฐีจะมาซื้อให้ผู้แส่ผู้สาววงเดียวผู้ขาว่าบ่สมดอก
มันผสม
แมน
เจ้าเสียวจากวง
ผู้ขาสิใส่ซูนิ้วเลย
ใส่ซิวนิ้ว
แมน
เอาเจ้ามีจากนิ้วนับเบิ่งก็ได้
1 2 3 4 5 6 วง 7 วง 8 วง 9 วง 10 วง
เออ10ครบแล้วตัว
11 12 13 14 15
มา นับว่านิ้วตีนที่ใจเดี๋ยวนี้
เอา ก็นี่คือกันเนาะ
ก็ที่ใจว่าตีนบุตรดี
เอากับว่าเอากับใส่ตัวเนาะ
โอ้ยมากักมาเนี่ย
โอ้ยกระยานบ่เลิศนี่แหละเห็นว่ากันได้
<laughs> ว่าอยู่นี่กันใจอันนั้น ซอยข้อสำขาเตียนนี่เนาะ
โอ้ ใส่สอยซ้ำขาเต้น
เออ
ใส่ตุ่มหูซ้ำตะแกรงพัดลม
เออ
บัดนี้ใส่แหวนเพชรเหลี่ยมยามยามเทิงมือเทิงตีนบัดนี้ยางตั้งแต่วัดนี่แหละเอา
เออ
มาหอดเว้นตก
เออ
ยางตะเว้นตกไปหอดวัด แม่เย่สงัดเราเห็นเราถ่วงเลย
แล้วสิทวงมา
เป็นอย่างอีกกะเลิงแล้วก็ดีว่า <laughs> เราก็ดีว่าจริงแหละ
เออ
เอาจังสันผู้ขายังเป็นหนี้เป็นสินย่าพอเดี๋ยวนี้หนี้สินเหลือ
ว่าจะได้
2,000 ในผู้ขา
โอ้ย 2,000 ก็บ่เป็นหยังดอกน้องท้องเอ้ย
เห็นได้สัน
พี่คำสิยกให้หมดสุอย่าง
เอาที่หน้าผู้ขาเด้
ที่หน้าพี่ก็สิยกให้เจ้าคืน
เอาทรัพย์สมบัติเฮียนย่าพอเศรษฐีอยู่นี่เด้
ทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้แก่น้องทองแต่เพียงผู้เดียว
โอ้ทะเบียนสมรสก็สิจดเลย
แมน
บัดที่นี่ผู้ขาก็จะได้ สมบัติพัสถานที่ดินอันไหนก็จะได้ขึ้น
เออเป็นแม่ท้องเศรษฐีนี
เป็นอันว่าผู้ขาตอบตกลงเด้อย่าพอเศรษฐีเด
เออ
้ อย่าพอ
ว่าจังได
เฮาอันแต่งงานกันไม่จังซี่
เป็นจังไดแม่ทอง
เลี้ยงพี่น้องอีพออีเมียพ่อใหญ่บ้านโน่นตาเสียน
เออ
จัดโต๊ะจีนลงย่ำมือแรง บัดนี้หอดย่ำขึ้นเฮาจ้างหมอลำมาลำเลย
จ้างหมอลำมาลำ
แมน
เอาหมอลำทำนองใด
เอ้าหมอลำเขตโคราชเขตชัยภูมิก็ต้องฟังลำขอนแก่นมันก็สิถืกราคามันสิถืก
โอ้
แต่ก็บ่ถืกกับแพงอยู่
เจ้าอันเว้าอยู่นี่นี่ เจ้าหูจักฟังลำเป็นอยู่ติเด่น
เอาผู้ขาก็มักฟังลำอยู่ในย่าพอเศรษฐี
มักฟังลำ
แมน
เจ้าลำเป็นบ่
เอาผู้ขาฟังดูกับว่ามันเป็นคณะระเบียบวาทศิลป์นี่ลำดีจ้างมันคณะนี่แหละมางานแต่งเฮา
เออเขาลำทำนองขอนแก่นมาตี
แมน
ลองลำสู่ฟังเบิ่งกันนะ
เอาแค้นนำบ่
เอามาเบิ่งกันนะมีแค้นอยู่ติเด่น
มี นี่ดิ
มาม่วนเถอะบัด
เอาแค้นกระบวนเนาะบัดนี้โคศกเขาสิว่าเด้
ว่า
ผู้ฟังเอ่ย อัศจรรย์ใจแค่หางยาวๆยังบ่ได้ห้องนั่ง บัดกะตาหางแปะแปะบัดกะแต่หางกอมกอมสมาปอมนั่งเป็น อัศมันใจมอนกินตะมอนสังโหเหี่ยวไก่บักจนกินน้ำเหี่ยวบ่เป็นแถลง ทำบ่เห็นบอนแจง ทั้งแหงกตัญญู เมฆาคูทยานเขียนตานบ่สันละเสินยอง คือบ่ยาพอเศรษฐี
คือ
นั่งใจลอยมองฟ้าคอยโอกาสละเวลาตอนนี้บ่มี หมู่ เพื่อนบ่มีไผอยู่พอมานี่ได้ทาแล้วยามว่างแม่นเป่าเปลี่ยนแฟนเอ้ย โอ้ ฟังล่ำเดียวกับฟังเทศอีกอยู่ทั้งลางกระได อยู่ไปโลดนับมือแขนบ่มีวางบางบุกอเวจีเลยนะโลกบ่เลือกสายคันปันนี้ ขั้นสิรินี้ไปหน้าขั้นเสียขออำลายันแต่เจ้าบ่วางปล่อย โอ้ยเดนอ จนว่าพร้อมโซ จอยเข้าบ่กินน้ำบ่ตอง สมองซื่อเมียนมือลอยโอ้โอ้ โอ้ย โอ้ ย ในยามนี้
ว่าม่วนแต่บัดนี้
คันเขาเดินก่อนเฮงมวนก็นี่
มือ โอ้ก็เดินก่อนนี่ม่วนกว่านี้ติ
คันหมอลำเดินก่อนคันหมอลำสมัยใหม่เขาเตยเนาะ
เออ
เตยเพลงนั่นเตยเพลงนี่แม่นบ่
แมน
แต่ว่าขันหมอลำสมัยเก่าเขาสิเดินก่อน
เออเดินก่อนแบบซับๆติ
เดินก่อนแบบเป็นจังหวะจะโยน
เออ
ทำนองการเต้นก่อน
เออ
เขาวางสิเนี่ย
ว่าจังไดแม่ทอง
สร้างทอนั่นสิตกแต่งแปลงไก่เดินบ้านไหนกะเลี้ยวพัดผู้ลาดลงวังกว้างมองทางไต่คณะท้องแถวทงคันทางสัวเย็นบุยันดอยเมียนไก่นกเจ้าเลียมพะเลียบเล่าดอนเล่าก็กระเดาเทียมทัดกะวางเบื้องวังกว้างมองทางไต่มองทางไต่กะแลไปเป็นหมอกออกจากดงสละน้อยใหญ่กว้างพะควงขันลำเขาเสียงแขกเต้าเสียงแขกเต้าก็เบาวันวีวันเป็นสำเนียงเพลงสับกระมวลละหมดังกลอง <laughs> เป็นตาจ้างบ่ยาพอเศรษฐ
โอ้เป็นตาจังมังงานอันเวลามืองานแต่งเฮาเนาะแม่ทองเนาะ
ี เป็นอันว่าผู้ขาตกลงโป่งใจเด้อผู้ขา
โอ้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยจบจากซุ่มม่วนสร้างฟังทางแมวลองเบิง เป็นเวลานานถึงเท่าตาเงินภาคบ้านแต่ไก่ข้างห่างแม่ทอง ขอท่านกินเลี้ยงทองไปถูกทัวตามภาษาวาสนาสานตาลดตามต่อยเกินเข้า บัดนี้ฟังพ่อใหญ่เงินเล่าสิเว้าจับสำเนาเว้าอีกที เมียได้ดีเล่าบ่หูสิจ๋าตานว่าจังใดเว้าเบิ่งดูตาเงินเอ้ ย
จับหัวก่อนท่อนหัวบันหันเข้ามาคือหมักปินพ่อใหญ่แม่ใหญ่โน่นตาลเสียนเด้อศิลปินการเทศแหล่กระแสเรื่องเงียงฟัง ติดต่อตั้งเพื่อเรียงกันตามนาทีดีบดีพี่น้องศรัทธาทานกระดังฟัง คุณโยมเอ๋ยสีเทายอมพาดพังปราดกระดังคือเดียวหนทั้งเที่ยวยังมีหลงยานดงสีตำไม่ มาบัดนี้เจ้าหัวหลานกสิขอขันใส่เป็นแสงไฟกระบองเติมย่านโยมเริ่มสนอกว่าหลานหลาจังสีสอนบัดนี้ก้าวยอกย้อนในนาทีเท่าตาเงิน ปาเมียมาได้5-6 ปีเข้าละไงเอ้ย ถูกคือเก่า ลำบ่เป็นดอกย่ายเงินก็ได้ โอ้ยจังว่ามันเป็นจังใด ไพ่สอบอุโยอุโยลงจากกับไปนอนวัดป่าน้ำหลวงพ่อพระครู เพิ่นใจดีตื่นยามมื้อเช้าเพิ่นกับปั้นเขาให้กะย่างต่อ ละมื้อก็มาแวะบ้านแม่ปะงัดนี่ละ มันก็ใบเขาใส่ปลาแดกให้ดีดีตัวผุนเด้อพระกฐินอยู่หัวผุนพระนาเถาห้านั่นก็ได้ โอ้ยจะมาเป็นจังใดเมื่อคืนเวียนไปเวียนมา ได้ยินแต่เสียงเขาฝากลาบแม่ใหญ่มานอนอยู่ศาลากลางบ้านนี่นะแม่ใหญ่ ดวกแน่ นอนไปนอนมาจังใดล่ะโอ้ยเราฝันบรรยาย ฝันเห็นเมียน่ะนั่งอยู่ทั้งหลังสร้างควักมือข่อยอยู่ไว้ไวมาเท่าเงินได้มาเด้อพะนะ ในความฝันจะได้อุ้มแมวแลนน้ำก้นยายงัด แลนไปแลนมาจะได้ไปขาตกหลุมตื่นจำบันในความฝันเอานั่งโคโมอยู่บันพ่อใหญ่น้อย เอาบ่ได้แต่กูฝันตัวนี้คือว่า มันเป็นจังใดเนาะสัญญากันสิบ่ลืมกันไปเบิ่งตู่ประจังกัดเสากับว่ายั่งอันใดกับว่ายั่ง หญ้าเกิดมาเรื่องพึ่งเปิดจักว่าวยาลาบจักว่าหญ้าเลาะห่างไม่ไง บ่ได้หรอกยายเอ้ย ให้มันตายได้ไหมยั่งหน่อยยายท้องกะอีหาแดกใส่นั่นก็ได้ จะไปถามข่าวน้ำเถ่าพ่อใหญ่เศรษฐีบางกันหน้ากันตายพ่อใหญ่เศรษฐีต้องส่งข่าวนะ หลังจากนั้นเท่าตาเงินก็ดันด้นเธอไปเยี่ยมศรีภรรยาเก่าถึงบ้านตา เศรษฐีคำเมื่อไปถึงแล้วจึงออกเอ่ยเผยวาจาไปว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านพ่อใหญ่เศรษฐีคำนุ่นตะเสียนบ่นอ
เออแม่นละตาเอ้ยบ้านนี่ละบ้านเฒ่าพ่อใหญ่คำ เจ้าสิมาใส่หนี้หรือสิมาตัดดอก
โอ้ย จะมาถามไว้แต่บ่ได้มาใส่นี่บ่ได้มาตัดดอก
เอาเรามาหยังบัดนี้
มาถามข่าวคน
โอ้ยเราบ่อยู่ดอกตาเอ้ยเราบ่อยู่เราไปเก็บหนี้
พ่อใหญ่เศรษฐีบ่อยู่ติ
เออไปเก็บหนี้ทั้งบ้านโคกกระเบียนพุ่น
โอ้ยฝนตกปานใดบ่อยู่บ่เศร้าสะเพาะเพิ่นห่างเพิ่นมีเพิ่นถูกเพิ่นรวยเด้อประตูเนี่ยฝนตกเนี่ยบ่อย่างงี้ออกจากบ้านจืนพนายาย สะเพาะมันถูก อันเพิ่นบ่อยู่
เออ
เจ้าแม่นไผเจ้าคนใส่เพิ่นบ่
ปาดโท ปาดโทปาดโทปาดโท
ว่าอีหานมาขึ้นแห้งเท่านี้
จะได้มาดูถูกดูหมิ่นกันแต่บ่เบิ่งถามหน้าถามตาบ่เบิ่งผู้บ่มงคนบ่เหลียวเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนาะเจ้านี่
มันอยู่ใส่เด้อ
ข่อยเป็นเมียเพิ่นข่อยเป็นคนใส่ยังได้ข่อยเป็นเมียเพิ่น
เอา
เบิ่งคนตั้งตุงตั้งโตได้ไหมนี่แม่
พ่อใหญ่น้อย คือว่าเมียตายแล้ว ซุมมีเงินมันมียาสูบขึ้นบ่หึ บ้ามันก็สิกระดอกกระเดียแต่เมียอีที่สองมันคือมาเสียงแห้ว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 ปันมาเหี่ยมแต่ยาย ไผก็ยันเจ้าเนี่ยเจ้าอยู่ใสให้ข่อยเห็นหน้าเบิ่งก็ดู
ข่อยเมียเพิ่นข่อยเมียเพิ่น
เมียน่ะชื่อว่าจังไดเมียน่ะนะ
ข่อยติ
เออเจ้านั่นละ
แม่ทองบรรดาศักดิ์
เอา บรรดาศักดิ์นี่มันนามสกุลพ่อใหญ่เศรษฐี ข่อยฟังอยู่นี่เสียงกับเสียงคุ้นๆก็จังเสียง อีห่าแดกใส่นั่นอยู่ยาย ซื้อกับซื้อเมียข่อยคักๆแต่นามสกุลเป็นหยังจะว่าตะบรรดาศักดิ์ตั้งแต่กี้ล่ะว่าแม่ทองของนอกได้แม่ใหญ่
แดกใส่พะนะ
มันเอาของนอกไปถิ่มใส่เนาะ อันอยู่ใส่ก็ยันเจ้าผู้ใดก็ยันอยู่นี่
เอ ออยู่เพีย
ใส่
เพียเพียเพีย
นั่งโยมบักเกียพุ่นบ่
บ่เดี๋ยวมาเพียแม่โอ้ย
ใส่
เพีย
ใส่
เออ
บ่
โอ้ย
ตายห่า
มาคือเฒ่าเงินแท้บัดนี้
เอา
แม่เจ้าบ่เฒ่าเงิน
อุ้ย
สามารถจอยแท้บัดนี้
เอาจอยมันหนักกับมองไผล่ะวะ
บ่แม่นจอยเจอๆได้เฒ่า
มันไปหยัง
หัวกะงอก
ออกช้างหัวมันเถาะ
โอ้
อันโอ้ยขอบว่าจอยว่าเฒ่ายายเอ้ยลังมือก็ได้กินลังมือก็บ่ได้นอน
เออ
หาบกระดอนค้อนกระดงไปทั่วทีบทั่วแดนมีแต่ยางกลับยางไปรับจ้างใส่ก็บ่คือบ่หมาน
โอ้ย
บัดเจ้าไปหยังจังมาอ้วนตูอ้วนตุ้ยซะมารวยแท้แม่หยังจังมีท้องแม่หยังจังว่าเต็มตีนเต็มข้อเต็มหางแท้หาเนี่ย
โอ้ยข่อยซ้ำบายแล้วเฒ่าพ่อใหญ่เศรษฐีให้ข่อย
ให้เจ้า
เออ
ให้ข่อยถามอีกก่อน ขอบ่ทันเสียให้ในฐานะหยัง
ถามหยังเฒ่า
ให้ในฐานะหยังท้องนั่นน่ะ
อ้าวข่อยแต่งงานกับเพิ่น
แต่งกับเพิ่น
เออ
ดนละไปเถอะ
ได้ 2 ปีแล้ว
อุ้ย
นั่นแล้ว
2 ปี
จ้า
นอนนำกันละไป
อาทิจอไปยังฮอดพุ่นแล้วนี่ อันนอนบ่นอนกะช่างเขาไปยังสิสอบเป็นหาหมองหาบอลอีหยังว่าเถอะเดี๋ยวนี้ก็ยังว่าเขาแต่งแล้วแต่งแล้ว
เอากูก็อยากฮู้เนาะสู
ซุมื้อนี้เขาบ่หาแต่แต่งดอก
ติ
เขานอนก่อนแต่งพุ่น
บ้า
เออ ข่อยได้ย่างตัว
แต่ย่างมาแต่ไส
มันนนตาเสียนนี่แหละ
สภาพผู้ใดก็มีแต่ดุบเดียงดุบเดียงอยู่ได้เนาะ
เฒ่า
เออ
ข่อยได้เป็นเศรษฐีแล้วล่ะเฒ่าเอ้ยที่ดินที่ดอนอันใดข่อยก็บ่ได้
โอ้ย
ข่อยได้คืนหมดแล้ว
โอ้ ย
เท้าเจ้ามายามข่อยก็ว่าเป็นอย่างบุญเนาะเฒ่าข่อยบ่คิดฮอดตอนนั้นแม่เฒ่า
คือทอดตอนใดแม่ท้อง
คิดฮอดตอนเฮาสิปากันมือเฮาปากันเจ้าจำได้บ่
จำได้อยู่แม่ท้องเอ้ย
เจ้าให้คำมั่นสัญญาว่า
สิบ่ถิ่มบ่ปากัน สิเบิ่งสิแย่งกัน
ข่อยก็ให้คำมั่นสัญญากับเจ้า บัดนี้แม่นข่อยรวยก่อนเจ้าเนาะเฒ่าเจ้าก็ถูกเครือเก่า10
แม่นล่ะแม่ท้อง
ปีก็ได้
บุญวาสนาไผมันแม่ท้องเอ้ยแข่งกันบ่ได้ดอกย่ายข่อยบ่ว่าเจ้าดอกเข้ากะห่างกับป๋ากะยากันอะไรย่ายเอ้ย
เจ้าถ่าข่อยอยู่นี่จะข้าวเด้อข่อยสิหาของฝากของตอนเจ้าก็เด้อพ่อเฒ่า
เอาแต่สิสงตนนั่นเถาะ
แม่ยังสงตน
สงสารนั่นล่ะ
โอ้ยหาขวคนเลยเนาะเหอะมันเว้าตรงมันสิถือโตดสันบ่เดี๋ยวนี้เหอะ
จะซื้อเด็กก็ยังโตดนั่นบ่ยัง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยว่าแล้ว ข่อยจะมาเลียตนเท่าเงินแท้เนาะ คนเฮากับป๋ากันกับเจ้าเป็นผัวเป็นเมียแล้วล่ะแม่ใหญ่ แต่ว่าความห่วงความผูกพันมันก็มีเนาะแม่ใหญ่งัดเนาะ ธรรมดาล่ะเนาะบ้าอีแม่พี่น้องโน่นตาลเสียน ข่อยสิซอยเหลือเท่าเงินมันก็ดอกในฐานะข่อยเป็นเศรษฐี ซอยสำนี่ข่อยคือสิบ่ถูกดอกแม่ใหญ่ เรามายามข่อยข่อยสิเอาบักอือฝากเล่าจังหน่วยซะก่อน บักอือก็บ่แม่นอือธรรมดาเด้ยาย ข่อยเอาทองคำยัดลงไปในหั่น ก้อนทอพี่ละอีแม่ใหญ่ เขาก็ปิดปากมันไว้ขึ้น เท่าเงิน เท้า เอานี่
เอ้หยังจะมาโดนไทยันเจ้านี่หิวเลยยันเจ้า
บักอือบักอือเท่า
หยังเกาะ
มัน
ให้สองอย่างเลยตี
บ่อย่างเดียวบักอือ
คือมีมันพร้อมซะนะ
โอ้ยบักอือมันแม่หาสูบข้อคนเลยเนาะเฮ้อ
บักอือมัน
บักอือมันแก่น่ะนะ
โอ้ก็กะเงือดอยู่เลยไปปลูกจังไหนบักอือกับมันอยู่น้ำกันอยู่ดอกคือว่าได้ใจ
บ่บักอือมันแก่มันกะมัน
โอ้เอาขอบใจสะแม่ท้อง
เอาไปกินให้ได้แซ่บๆเด้อเฒ่าเด้อ
ค่อยไปเด้อแม่ท้องเด้อ
โชคดีเด้อเฒ่าเด้อ
โอ้ย กูเปิดอีนี่เถอะเนาะนี่ เว้าคือได้แม่ปังงัดพ่อลุงน้อย สิบ่ถิ่มเจ้าสิบ่ถิ่มเจ้าสิเบิ่งสิแย่งเจ้า เห็นเฮากะท่วงคือจะมาจอยจะมาเฒ่าจะมาหัวงอกแต่เพราะว่า หัวงอกมันหนักหัวมึงบ่คือว่าในใจจะทำไมไง หิวกะหิวเข่าแท้มันที่มันสิปั่นเข่าเสียมือข่อยกับซีนแห่งกับป่าแห่งจักตัวเนี่ยมันก็บ่ปั่นเนี่ยข่อยยังถามว่าคือจอยแท้ ให้บักอือแล้วว่าซั่น มันสิกินได้ติหมู่จะว่าบ่ เอาบ่พี่น้องของบักเกียบักอือเขาสิให้ เอาจังได๋ล่ะบักอือหน่วยนี่บัดนี้ แบกอยู่3 มื้อ 4 มื้อผู้ใดย้ายโอ้ยกูมาเหลือใจจ้ะเนาะ ลางมื้อก็นุนหัวนอนอยู่ดอก ลางมื้อก็ลากไปได้อาบักอือหน่วยนั่นก็ได้แม่งัด แล้วมือก็เตะแม่งไปนำทางผู้ใดเหลือใจบักอือเว้ยมันหน่วยใหญ่อุบาทบ่โดพางานเตะแม่มันขวามทางไปตัวเจ็บตัวเดียว บ่ได้ดอกแม่ใหญ่ บักอือหน่วยนี่มากตะเตะตะเทียกตะเกียงอยู่นี่มันสิเป็นทั้งแนวอื่นดอกสิไปถวายหลวงพ่อวัดป่าโน่นตันเสียนนี่เลยแม่ใหญ่ให้แม่ครัวเขาเฮ็ดนี่เราฉันเบิ่งกันนะหลังจากนั้นเฒ่าตาเงินจึงนำเอาฟักทองที่สีภรรยาเก่าของตนนั้นให้ไปถวายแก่หลวงตาณวัดตาล โนนเสียนก็มีนกาละครั้งนั้น
บัดนี้จะกล่าวถึงเศรษฐีคำผู้รวยร่ำในละแวกเดียวกันนับตั้งแต่ได้ยายทองมาเป็นภรรยา ก็ได้ว่ามีความสุขสันต์เมื่อได้ทราบข่าวว่าสามีเก่าของนางมาเยี่ยม จึงถามขึ้นไปว่าแม่ทองเอ้ย
จ้า
มาเว้ามวนแต่บัดนี้
เอาก็เว้ากับสามีเว้ากับผัวก็เว้ามวนๆตัวเนาะ
แม่ทองเอ้ย
ผู้ข้า
เว้าอยู่นี่เป็นจังไดน้อได้ยินข่าวเมื่อวานนี้ สามีเก่านั่นมายาม ยามยังผัวเจ้ามายามเอาอิหยังฝากเล่าบ่ เจ้านั่นเอาอิหยังติดไม้ติดมือให้เล่าบ่จะได้เดือนแม่ทองเอ้ย
ผู้ข้าเอาบักอือให้แต่ว่าข้างในหังเป็นทองแทงได้ย่าพอเศรษฐี ทั้งสั่งเล่าบอกแจ้งให้เล่าหนึ่งเฮ็ดกิน ป่านนี้เราสิได้ทองคำแทงบักใหญ่ขันไปขายอยู่ตลาด อันสีดาตลาดอันบัวใหญ่นี่เนาะ ขายได้เป็นหลายหลายล้าน
ป้า
เราหายทุกข์เราหายจน
เออ
แม่นเอาเงินมาแต่งเมียโน้นตาลเสียนเนี่ยแต่งเศร้าคนก็บ่หมดทุกดอก
โอ้เจ้านี่ดีเนาะเจ้านี่เฮ็ดดีแล้วได้กินเต้าบ่ลืมหมาแม่ทองเอ้ยเทวดาเพิ่นย่อยกขอสื่นส้มน้ำเจ้าเด้อจะเป็นเจ้าดีหลาย
ผู้ข้า
มวนแทนอคำเบ้าทานเศรษฐีกับเมียแก่แม่ปังงัดเอ้ยแปลว่าหักเทียงแท้ตามใจกำดอกไฟเมีย ตอนนี้ขอเว้าเกลือเพื่อกระชับนิท่านเด็ดพ่อกวีท่องเพชรเพิ่นยานมันเย้าเยินบังเอิญวันที่สองได้เท่าตาเงินหวนกับตาวมาขอเมียผู้เข้าอยากกินเข่าอย่างแห้งเมียจึงถามหยอกแจ้งถามบางเรื่องบักอือท่องผัวจึงปองใจจาว่าบ่มีแนวหนึ่งจึงได้เอาท่านให้หลวงตาไปบ่มีห่วงเมียจึงทดลองดวงของสามีอีกครั้งหวังอยากให้อยู่ดีจึงรีบจีเขาจีให้อยู่ทั้งในแม่นท่องแทงแจ้งไอ้ผัวทราบหูไปกินถอนยานานพ่อผัวได้แล้วนั้นจึงไปฟังริมหนองบ่ได้มองดูเดียวอย่างรีบนั่งลงไว้ฝ่าวข้าวนางงาไม่แห่งประตำดากพ่อดีเขาจีวี่ลงหนองบ่ได้กินสาสำวันรุ่นมาก็ได้จำกลับมาขออีกเถื่อฟังเบิ่งเมียผู้เข้าสิจ๋าเว้าว่าจังไดแม่ท้องเอ้ย
พายมาโพหน้าบ้านน่ะแม่นพาย
เงินเงินเงิน
เอาเท่าเงินอีหลีตัวละเนาะ
ไผเนาะอยู่บ่เนาะ
เท่าเอ้ยเป็นจังไหนบักอือคอยเอาให้เจ้าได้กินบ่
บ่
เอาจะเอาไปใส่เท่านี้
ไปถวายหลวงพ่อพระครูวัดป่าพุ่น
แม่มสิมีเงินซื้อลอตเตอรี่แล้วเนาะหลวงพ่อพระครูวัดป่ากระไดบัดนี้ โอ้ยบ่ได้กินดอกตี
บ่
ปั้นข้าวเกี้มือก้อนนี่ได้กินบ่เท้า
ตกน้ำ
โอ้ยทองคำข่อยสองก้อนแม่ใหญ่ฮอดบ่มีผู้ใดใดเอารถอีพ่ออีแม่สมพ่อแม่นน่ะแม่มื้อเช้านี่เนาะแม่ใหญ่เนาะข่อยจมกับคนใส่ข่อยว่าสูสะดอกกูอยากกินหมกปลาสวายสะดอกสูไปซื้อปลาสวายมาให้กูแน่ว่าซั่นว่าบัดนี้เขาก็ไปซื้อปลาสวายมาให้ตัวทอเขาโอ่งเนี่ยนี่เมียปลาสวายตัวใหญ่ใหญ่ข่อยก็มาคั่วปลาสวายข่อยปาดปลาปาดไปปาดมาปาดท้องปลาข่อยไปพ่อเขากินท้องค่ำอยู่ในท้องปลาสวายแม่ใหญ่ข่อยว่าโอ้ยเท่าเงินนี่บ่ได้กินเขาแท้ๆปั้นเขากี้นี่มันของกูตัวนี่ว่าซั่นว่าเทียที่หนึ่งแล้วก็บ่ได้กินของข่อยเทียที่สองแล้วก็บ่ได้กินมื้อนี้จะมาเทียที่สามจะอยากได้หยังเท่าอันนี้
โอ้ยคือพ่อแต่ข้าวโยน้ำกันหนึ่งเขาเนี่ยเมื่อเช้าที่คืนแล้วไอทวนทวน
เออ
เจ้าโจ๊กเข่าก้นหวดกี้ข่อยกินเกียกไข่ใส่น้ำอ้อยคือสีแสบสนอกแม่ท้อง
โอ้อยากกินข้าวกี้
เออ
เอาคือบอกให้อันแม่แย่จะงัดกี้ให้กิน
บ่ไม่ยังงัดเราอยากงาน
ตี
เราอีลูกคุกขนกี้น่ะดำปื้อปื้อเลยเถ่าหาน่ะกินบ่ได้
โอ้เราตาบ่ดีทางเราต่อเท้าเอาถ่าจะเข้าเด้อ
เออ
บ้าพะเยแม่ใหญ่เอ้ยเทียที่สามเดี๋ยวนี้นี่ขอสิซอยเหลือคนถูกก้อนดอกโยมแม่สงัดโยมพอหน่อยเอ้ยข่อยกี้เข่าปั่นทอหน่วยบักพร้าวนี่ล่ะเขาสิเอาให้เล่าทองคำก็ก้อนใหญ่ก็เก่าอีกยัดลงไปในหันก้อนทอแขนนี่แม่เดี๋ยวนี้บาทละ38,000พุ่นโอ้ยเฮ็ดจังใดพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยในเธอนี่ข่อยสิกี้เข่าให้เจ้าปั้นทอหัวหมาเหงาเด้อเท่าเงิน
โอ้ยมันปั่นใหญ่ปั่นไหนด่ะแม่ท้อง
ทอหน่วยบักพร้าวนี่แม่
โอ้โอ้เจ้าเฮ็ดใส่ข่อยตีย่าย
เจ้าจะได้กินโดนบ่จักตี
โอ้อ้าวขอบใจสะแม่ท้องเอ้ย
มีข้อแม่เด้
ขอแม่หยังน้อ
อย่าเอาไปกินเลาะนาที่แต่ข้าวกีให้เจ้านี้ไปกำบองดงดอนบ่อนหมอหาบ่อนคนบ่พบพอเด้อเท่ายาสะเพอ
อืม
กินบ่ได้เธอนี่เด้อห้ามกลับเต่าขึ้นมาคอยบ่หาคอยบ่เหตุแต่งท่านหย่อนมั่นคาน
เออ
ถึงสงสารคอยสิทิมไม่รู้ตนปะใดตนของคอยกสิปล่อยทั้งสิไปซอยนั้นอย่าหวังทอนให้เบิงเอา
แน
สิ่ว่าข่อยบ่เบิงเจ้าเว้าทาองค์ก็จำเป็นย้อนข่อยเห็นตั้งสามที่พบผ่านตั้งสามพอ
โอ้ย
เจ้านั่นมันบ่เป็นยาสีแขวเท่าเอ้ ย
มันเป็นหยัง มันเป็นสีเสียดติ
บ่ สีเสียดก็บ่เป็น
มันเป็นหยังซั่น
บ่เป็นปูน บ่เป็นภูขี้คร้านยู้ให้แขนลอย
โอ้ย
เทื่อนี้ถือว่าข่อยซอยเป็นเทื่อสุดท้ายแล้ว คันเจ้ากินได้จะโง่โค้งอวยคืน คันเจ้ากินบ่ได้อย่าโง่โค้งอวยมาเด้อ เฒ่าตาเงินเด้อ
เออ ข่อยจื่อได้อยู่ดอกเฒ่า
เออ ให้เจ้าจื่อได้โลด
เออ ข่อยสิฟังคำเจ้าเจรจาต้านชานเด้อเฒ่าเด้อ
ห้วย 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 ห้วย
มันหยัง
ต้านสั่ง ต้านสั่ง
โอ้ โอ้ ต้านสั่งเนาะ
เออ
บอกอีหยังสิจื่อไว้ คันข่อยกินได้ข่อยสิมาเด้อเฒ่าเด้อ
จังซั่น
คันข่อยกินบ่ได้ก็แปลว่าข่อยกินบ่ได้เด้อแม่เฒ่า ข่อยสิไปละแม่เฒ่าเอ้ย
พ่อเฒ่าเอ้ย ขอให้เจ้านั้นได้ประสบโชคความสุข ให้เจ้าหายจากโรคาทุกข์ ให้มั่งมีคำก่อนเด้อตาเงินเด้อ